เมาเมาอ่ะจริงเหรอจริงจ้ะไม่เชื่อของแก้มดูสิอืมเพื่อนกูรักมึงว่ะหรือเปล่าเนี่ยรักรักพี่อ่ะพี่กูรักพี่ว่ะ อือคนรู้ได้อีกหได้ชิดเพียงรมหายใจใครได้ใช้เวลาร่วมกันแค่เพียงไม่นานแต่มันเกินห้ามใจดูสำเร็บลูกคนรูแล้วนะอยวจให้ทุกคนรู้ว่าผมไม่ได้เป็นเกนนะสูงสนานครับเมาเล่าหมดไปกลมหนึ่งและเฮ้ย กมเอ่รมแล้วแต่ยืนกลมนี้ยังไม่หมดเลยวะไอ้บ้าไว้ถอดวันนี้ของพี่หกกรมแล้วแค่หกขวดพอพี่เอ๋มู้อะสวัสดีครับ่น้องครับสวัสดีครับเฮ้ยอะไรมาอีกนะครับผมเลยบอกว่าถ้าคนที่มากินร้านจากหมอนะครับถ้าพี่เอ็มอะไปลงโพสในตักหมอขับนะโตกว่า ใครก็ได้ขอเบอร์ผมมาได้ผมหล่อแล้วพี่จะเอาลงยูทูบผมรักเดียวใจเดียวแค่นั้นแหละจริงหรอโอ้ักจริงหรอฮักผมรักพี่โต้งจูบดิพี่น้องอ่ะพี่น้องเอาดีไปไหนมึงเสร็จกูแน่ยูทูบชาแนลเต้